สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่อง YouTube อะไรก็ไม่รู้จำช่องไม่ได้วันนี้มาดูรถไถนะครับรถไถ L3608 กับ L4018 นะครับ
ไม่
ปะทะกันโอ้ยอีกคันก็มาแล้วครับ
เอาทองแดงมาทำไมถือโบก
3คันรวดเลย3คันรวดเลยวันนี้ถมดินหน้าโรงเรียนครับ
ไอ้พวกทองแดง
ถมดินหน้าโรงเรียนโดยการเป็นโครงการขุดเขื่อนครับเขื่อนตะปาดหนองตะปาดห้วยตะปาดอะไรสักอย่างนี่แหละครับโอ้แรงมากครับ คันนี้ เดก้าครับเดก้า195ครับคันนี้ โอ้ ขี้ตมครับขี้ตมล้วนๆ โอ้ลากมาครับลากมาลากมา
ให้ไม่ยืนโบกแล้วก็ถ่ายรูปเด็ก10 ล้อ
<laughs>
ไปยืนโบกอยู่ถนนนะ
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางจากช่องจอมไปช่องสงามนะครับรถขับเร็วมากครับ ต้องการใครที่ โบกรถเป็นนะครับมาโบกให้หน่อยนะครับนี่ สู้เขาไอ้ทิศสู้เขา จะหมดกองแล้วจะหมดกองแล้ว อ๋อ เอ๊ะรู้สึกว่า L40 จะเล็กกว่าแต่ทำไมมันดันดินได้ดีกว่า36นะ ดู36ดันไม่มาเลยครับเนี่ยโอ้ เอาสู้เขาไอ้ทิศสู้เขา มาครับมา โอ้ขี้ตมไหลครับขี้ตมไหล อย่าเข้ามาลึกนะครับเดี๋ยวติดลมจัดครับตรงนี้ลมจัด ท่านรักษาการนะครับรักษาการ มึงทำอะไร โอ้ย สวย มันมากครับ
ดูเด้อมันขับ เหมือนรถไม่มีเบรกอ่ะ
<laughs> ชะลอหน่อยก็ได้ครับ ใครที่อยู่โซนนี้ใครที่อยู่เส้นชายแดน ช่องจอมช่องสงามนะครับขับผ่านโรงเรียนบ้านปงตึกขอให้ชะลอความเร็ว หน่อยนะครับวันนี้รถสัญจร เยอะแยะมากมายเลยครับเนี่ยอันตรายครับวันก่อน เมื่อ2 อาทิตย์แล้วเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ครับ รถชนครับตาย1 รายนะครับตรงนี้ โอ้ยหมดกองนี้ก่อนนะ รู้สึกว่าดันยากมาก
เจ้าว่า 100
ฮะ
อันนี้มันน่ะมัน30ไปแล้ว30
30 เที่ยวอ่ะ
400-500 30
โอ้ไม่อยู่หรอกประมาณ400-500น่ะ
เอาแค่
โอ้ยขี้ตมครับขี้ตม
จากนี้มานี่ประมาณเอา
วางสนุกตัวเองครับวางสนุกตัวเองครับ
100 เลยเอา
อันนี้เท่าไหร่30แล้วนะ
อ้าว
ก็
วางสนุกตัวเองครับโอ้โห
40แล้ว
นานเรียบร้อยเลย
ดึงแล้ว
ทีเด็ดครับทีเด็ด ออกได้ไหมโหโคลนหนืดด้วย ต้องช่วยกันครับช่วยกัน
ก็สลิงแล้ว
นี่แน่นอนพระ
ฮะ
นี่บอกรถใหม่เขา
ไม่ใช่อันนี้รีโวตัว
อีซูซูตัว
รถเขามัน X Series ไม่ใช่บ่อีซู X Series อ่ะ
ของเขาโตโยต้า
บ่
นี่ไงรถตำรวจมาจอดนี่
อ๋อนี่ครับตำรวจมาแล้วครับประสานงานเมื่อกี้ สุดยอดมากครับตำรวจสภ.ดมครับป้อมอยู่ แยกฟองตึกนะครับ ท่านมาให้
ดูให้แล้ว
อำนวยความสะดวกให้นะครับ
จอดคู่ได้เขาเอากลวยมาลงเฉยๆ
ขอบคุณ ไปยัง
<laughs> ไม่รู้ซะแล้ว
ตำรวจผู้น่ารัก <laughs> ให้เครดิตเขาหน่อยครับโอ้สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับ โอ้จมแล้วครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวก็จะมาชมคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ